King Power เข้าใจนักเดินทาง บัตรเครดิต SCBM โลกใหม่ประสบการณ์ใหม่ ติดได้ไร้บัตร ฉีดชน 3 เวลาออร่ามาเต็ม เอเซนน้ำแร่บริสุทธิ์ผสมทองคำแท้ 24K มีจำหน่ายแล้วที่ King Power และร้านจำหน่ายสินค้าชั้นนำ หรือติดต่อทาง Line @ชนเฟสมิส เข้าสู่คิดเปลี่ยนโลกในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผ่านมาเราได้เห็นจุดเริ่มต้น และขั้นตอนในการทำคลิปของน้องบรีแอนน่ากันไปแล้ว ในตอนนี้อยากจะรู้แล้วครับว่า ในอนาคตนั้น น้องบรีแอนน่าและครอบครัวได้มีการวางแผนชีวิตอย่างไรต่อไป ติดตามชมกันต่อได้เลยครับ เคยคิดไหมครับว่าเราจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้
Oh, it's amazing. When we started the channel, we had a goal. We'll take 5 to 7 years to get to 1 million subscribers. And we were trying, trying to get to a million subscribers in 5 years. And so to do that in 1 year, and then 6 months later do 2 million, and then we're almost at 3 million, <laughs> is just very amazing.
รู้สึกภูมิใจค่ะ มันไวมากค่ะแบบจนเราแบบว่าเอ้ยทำไมแบบไวมากเลยอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าการที่เรามาถึงตรงนี้คือเราทำงานหนักอะค่ะ คือไม่ใช่แค่แบบปื้มได้2 ล้านเนี่ยค่ะ คือเราต้องค่อนข้างแบบมีระเบียบกับตัวเองอะค่ะ เราก็บอกลูกว่าเออเนี่ยวันเสาร์ต้องถ่ายคลิปนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะรู้ค่ะเพราะเขารักช่องเขามาก เคยคุยเหมือนกันบอกว่าเอ้ยเหนื่อยไหมอยากหยุดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกไม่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  ไม่เลยคือเขารักช่องเขามากเพราะมันมีชื่อเขาอยู่แล้วเขาก็ทำมันมาสร้างมันมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วคิดว่าเพราะอะไร คนถึงติดตามเรามาถึงหลักล้านแบบทุกวันนี้ได้ เราแตกต่างจากช่องอื่นอย่างไรครับ
Some people have told me before, other customers, different third parties, that they feel that our channel looks and feels more Western, that it doesn't look like 100% Thai produced, that there's some sort of Hollywood element or maybe an American theme, her personality that comes through. So she's speaking Thai, but she acts more like an American kid. So that makes her very popular with other companies that like that international sort of look and attitude.
ก็ช่องเรานะคะ น่าจะแตกต่างตรงที่เวลาเรารีวิวนะคะ เด็กในช่องเราอะค่ะ ผู้ใหญ่ก็จะพูดน้อยกว่าเด็กอะค่ะ
อุปสรรคในการทำคลิปส่วนมากคืออะไรครับ
ก็มีเรื่องภาษาค่ะ ภาษาของน้องอะค่ะ แล้วก็เรื่องเวลาค่ะ ก็จะเป็นอุปสรรคเพราะว่าน้องเรียนเนาะเราไม่ได้เป็นเหมือนยูทูบเบอร์ผู้ใหญ่ทั่วไปที่เขาสามารถทำเวลาไหนก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องเวลากับเรื่องภาษาค่ะ
หนูพูดไม่ค่อยเป็นค่ะ เพราะว่าหนูเกิดที่อเมริกาค่ะ หนูก็เลยแบบว่าพูดไทยไม่ชัดค่ะ <laughs> พอหนูย้ายที่เมืองไทยนะคะ หนูก็เริ่มดูภาษาไทยแล้วค่ะ เพราะว่าหนูก็ไปโรงเรียนแล้วเขาก็บอกว่าสอนหนูภาษาไทยแปลว่าหนูอยู่เกรด1แล้วก็หนูต้องอยู่เกรด1อีก1ปีอะค่ะ เพราะว่าหนูภาษาไทยไม่ค่อยเก่งค่ะ หนูก็พูดไทยเก่งกว่าตั้งแต่หนูทำ channel นี้ค่ะ
คือถ้าเกิดไปดูคลิปแรกนะคะกับคลิปปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันมาก ก็คือคลิปแรกจะพูดไม่ชัดเลย ตอนนี้แบบพูดชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มมั่นใจในภาษาไทยมากขึ้นนี่ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ทราบมาว่าตัวน้องบรีแอนน่าเองชอบการทำคลิปมาก ถึงขนาดที่คุณแม่บอกให้พัก แต่น้องก็ไปตัดคลิปวิดีโออีกอันด้วยตัวเองเลยใช่ไหมครับ คลิปนั้นคือคลิปอะไรเอ่ย
อย่างบางทีแบบว่าเราไม่ได้ถ่ายคลิปกันแล้วนะคะ แม่ก็บอกว่าโอเคบรีพักได้อิสระเลยฟรี น้องก็หยิบ iPad มานะคะ แล้วก็มาถ่ายเลโก้ค่ะ แล้วก็ทำ motion stop อะค่ะ ที่โรงเรียนเขาสอนให้ใช้โปรแกรม iMovie ค่ะ ในการตัดต่อ น้องก็เอาตรงนั้นมา adapt ใช้ค่ะ แล้วก็มาตัดต่อคลิปนั้นเองค่ะทำเองตั้งแต่ คิดเรื่องถ่ายแล้วก็ตัดต่อเองจนเสร็จเป็นคลิปของเขาเองอะค่ะ
Helicopter. Let me just turn this thing. Okay. Yeah, my helicopter's here. Okay. Let's go.
น้องบรีแอนน่าเคยขี้เกียจทำคลิปบ้างไหมครับเนี่ย
บางทีค่ะ แบบว่าถ้าทำแบบว่า5คลิปแล้ว แล้วก็ต้องทำอีก1คลิปหนึ่งก็แบบว่าเหนื่อยนิดนึงอะค่ะ แต่ว่าหนูชอบทำค่ะ
คิดว่าหัวใจหลักของการทำ YouTube ช่องนี้คืออะไรครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ เรามีกล่องกระดาษโรงเรียนใช่ไหมคะ แล้วแม่แบบเสียดายมาก คือการสร้างกล่องกระดาษโรงเรียนวันนั้นเนี่ยมันใช้เวลาแบบประมาณ 2-3 วัน แล้วแบบโอ๊ยเสียดายอะถ่ายคลิปเดียวก็แบบเสียดายอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปถามน้องว่าเราจะทำละครสั้นเนี่ยเราทำอะไรดี น้องก็เสนอมาแล้วแม่บอกเฮ้ยน่าสนใจอะไรเงี้ย คือแม่มีความรู้สึกว่าถ้าเด็กอะค่ะเขาคิดว่าเรื่องนี้สนุก เด็กคนอื่นก็ต้องคิดว่าเรื่องนี้สนุกด้วย แล้วพอทำออกมาค่ะ มันได้ผลตอบรับที่ดีคือคลิปนั้นก็มีคนดูหลายล้านวิวอะค่ะ คือบางครั้งการทำ YouTube มันต้องฟังเด็กอะค่ะ ฟังจากหัวใจเด็กอะเขาชอบอะไรเราก็สนับสนุนเขาตรงนั้นอะไรเงี้ยค่ะ
เป้าหมายของน้องบรีแอนน่าคืออะไรครับ
ก็เป้าหมายของหนูนะคะ จะทำ Brianna's Secret Club จนกว่าหนูแบบว่าโตเลยค่ะ
The goal of the channel was to give my daughter a voice and give her her own show so that by the time she was 16 or 18, she can control her own career. So it wasn't about money, it wasn't about views or subscribers. It was about her passion, her interest, and her being able to achieve her own dreams on her terms.
เยาวชนที่ดีสำหรับน้องบรีแอนน่าต้องเป็นอย่างไรครับ
ก็เป็นคนดีสิคะ <laughs> แล้วก็แบบว่าเชื่อฟังพ่อแม่ แล้วก็แบบว่าอย่าตื่นสายทำการบ้าน นั่นก็เป็นเด็กดีแล้วค่ะ ไม่ต้องแบบว่าทำให้ทุกอย่างแบบว่าดีที่สุด แค่ทำให้มันดีก็พอแล้วค่ะ
สุดท้ายคำว่าคิดเปลี่ยนโลกในความคิดของน้องบรีแอนน่าคืออะไรครับ
คิดเปลี่ยนโลกในความหมายเวียนานะคะ ก็เป็นแบบว่าต้องเป็นเด็กดี เป็นเด็กทำอะไรสำเร็จหรือว่าเด็กช่วยเหลือคนนะคะ แต่ถ้าไม่ได้เป็นเด็กแบบนั้นก็ไม่ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นแบบว่า YouTuber แบบหนูได้อะค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโลกในช่องหนูเราเปลี่ยนโลกเพราะว่าเราทำให้เด็กเห็นของแปลกๆใหม่ๆ และนี่คือคิดเปลี่ยนโลกในความหมายของหนูค่ะ
เพราะความสดใสและความสนุกที่เกิดขึ้นในตอนคิดค้นเนื้อหาและถ่ายทำจึงทำให้ไม่แปลกใจเลยครับ ที่ช่อง Brianna's Secret Club จะมีผู้ติดตามมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทะลุหลักล้านได้ภายในเวลาไม่กี่เดือน หากน้องบรีแอนน่ายังคงมีความตั้งใจ และมี passion ในการสร้างสรรค์ผลงานวิดีโอน่ารักน่ารักแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ รับรองว่าในอนาคต เราอาจจะได้รับชมสื่อใหม่ ที่มีพิธีกรหน้าตาน่ารักนามว่าบรีแอนน่าเดวิสก็เป็นได้นะครับ กลับมาติดตามเรื่องราวของเด็กและเยาวชนไทย ที่จะมาส่งต่อแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่ไม่เล็กตามตัวให้กับคุณผู้ชมได้ใหม่ ในรายการคิดเปลี่ยนโลก ออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา 21 นาฬิกาทางททบ 5 สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมสามารถทำได้จริงอะครับแสดงความสามารถของตัวเองให้คนอื่นได้รับรู้อะครับผมเป็นผู้เล่นให้ทีมเซวีสปอร์ตครับ
ขอขอบคุณ 7-Eleven King Power บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน